คณิตเพิ่มเติมม.4 เรื่องเซตแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 21 จากการสำรวจหมู่เลือดของคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะพบว่าก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีหมู่เลือดต่างๆ ดังต่อไปนี้ จงหาว่ามีคนกลุ่มนี้อะค่ะที่มีเลือดหมู่เป็น O negative อะค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ โดยเขาให้แผนภาพเรามาเรียบร้อยแล้ว โดยเซต X อะค่ะแทนเซตของคนที่มีแอนติเจน A ส่วนเซต B ก็คือแทนคนที่มีแอนติเจน B แล้วก็เซต C ก็คือเซตของคนที่มีแอนติเจนเป็น RH อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ตรงพื้นที่ 3 เซตซ้ำกันก่อนซึ่งก็คือพื้นที่ที่เซตทั้ง 3 เซตซ้ำกัน ก็คือคนที่มีกลุ่มเลือดเป็น AB positive ซึ่งโจทย์บอกมาว่ามี 8% ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะใส่ 8% ลงไป จากนั้นโจทย์บอกว่า 9% นะคะมีเลือดหมู่ AB ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะคือกลุ่มคนที่มีเลือดหมู่ AB โดยแบ่งเป็น AB negative กับ AB positive ซึ่งรวมกันต้องเป็น 9% มีตรงนี้ไปแล้ว 8% พื้นที่ที่เหลือตรงนี้จึงเป็น 1% 20% มีเลือดหมู่ A ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะคือเลือดหมู่ A A negative กับ A positive แสดงว่าพื้นที่ 2 อันนี้รวมกันจึงเป็น 20% หมู่ B คือ 30% แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ B negative กับ B positive ตรงนี้ค่ะ รวมกันเป็น 30% ส่วน O positive มีอยู่ 40% ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็น O positive อย่างเดียวเลย ก็จะมีเท่ากับ 40% ส่วนในแผนภาพที่เขาให้มาค่ะ เขาให้ O negative อะค่ะ อยู่ข้างนอก คำถามถามหาว่ากลุ่มคนที่มีเลือดเป็น O negative อะค่ะ อยู่เท่าไหร่ ซึ่ง Universe เอกภพสัมพัทธ์ของข้อนี้ค่ะ จะต้องเป็น 100% ถ้าเราทราบพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วไปลบจาก 100 เราก็ได้กลุ่มคนที่เป็น O negative ดังนั้น 100% นะคะ ก็จะลบพื้นที่ตรงนี้ซึ่งคือ 20% ลบพื้นที่ตรงนี้คือ 30% ลบพื้นที่ตรงนี้คือ 40% และก็ลบตรงนี้รวมกันนะคะ 1% กับ 8% ก็คือ 9% เมื่อเอา 100 ไปลบพื้นที่ทั้งหมด ก็จะได้เท่ากับ 1% ก็คือกลุ่มคนที่อยู่รอบนอก หรือกลุ่มคนที่เป็น O negative นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 1% ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ